สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างงานนำเสนอชิ้นใหม่ในรูปแบบ Microsoft PowerPoint 2010 นะคะ ขั้นตอนแรกกดปุ่ม Start ไปที่ All Program แล้วกดเลือก Microsoft PowerPoint 2010 นะคะ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มแฟ้มหรือปุ่มไฟล์ ไปที่ สร้าง เราก็จะพบตัวเลือกสำหรับการสร้างงานนำเสนอในรูปแบบดังรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอเปล่า แม่แบบล่าสุด ตัวอย่างแม่แบบ ชุดรูปแบบ แม่แบบของฉัน สร้างจากที่มีอยู่ จากวิธีการนำเสนอชิ้นใหม่ข้างต้นนะคะ สรุปได้ว่า PowerPoint สามารถสร้างงานนำเสนอได้ 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็น สร้างจากแบบสไลด์เปล่า สร้างจากชุดรูปแบบ สร้างจากแม่แบบ
การสร้างงานนำเสนอใหม่จากสไลด์เปล่า ไฟล์นะคะ แล้วก็ 3 คลิกไปที่ งานนำเสนอเปล่า การสร้างงานนำเสนอใหม่จากสไลด์เปล่า ให้คลิกไปที่แท็บนะคะ แล้วคลิกไปที่สร้าง จากนั้นคลิกเลือก งานนำเสนอเปล่า คลิกออกแบบเพื่อสร้างงานนำเสนอใหม่ เราจะพบสไลด์เปล่าสีขาวมีกรอบสี่เหลี่ยมเส้นประอยู่2กรอบ ดังนั้นให้คลิกไปที่กรอบด้านบนจะเห็นว่ากรอบเส้นประที่เลือกจะถูกเน้นให้เด่นชัดขึ้น แล้วกรอบข้อความที่ต้องการลงไปในสไลด์ค่ะ ถัดไปจากนี้เราก็จะสามารถตกแต่งสไลด์ให้สวยงาม ซึ่งรายละเอียดสามารถติดตามได้ในบทต่อๆไป การสร้างงานนำเสนอใหม่จากชุดรูปแบบ
เอาเริ่ม
การสร้างงานนำเสนอใหม่จากชุดรูปแบบ สร้างงานนำเสนอจากชุดใหม่จากชุดรูปแบบ วิธีการสร้างสไลด์จากชุดรูปแบบมีขั้นตอนดังนี้ คลิกไปที่แถบไฟล์ จากนั้นคลิกเลือกสร้างเพื่อสร้างงานนำเสนอชิ้นใหม่ แล้วคลิกเลือกชุดรูปแบบเพื่อเลือก ที่รูปแบบที่ต้อง คลิกปุ่มออกแบบก็จะได้งานนำเสนอใหม่มีสีสันและพื้นหลังตามแม่แบบที่เลือก แม่แบบไม่ได้เตรียมเนื้อหาหรือเค้าโครงใดๆมาให้ เป็นเพียงการปรับแต่งสีสันของพื้นสไลด์ หรือตัวอักษรที่ใช้ในสไลด์เท่านั้น ส่วนชุดรูปแบบจะมีตัวอย่างเนื้อหามาให้ด้วย ขั้นตอนต่อไปดาวน์โหลดแม่แบบหรือชุดรูปแบบเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ นอกจากชุดรูปแบบสวยๆ ซึ่งมีในโปรแกรม POWERPOINT แล้ว เรายังสามารถเลือกใช้งานรูปแบบงานนำเสนอใหม่ๆ จากเว็บไซต์ office.com ได้อีกด้วย
ขั้นตอนต่อไปเป็นการดาวน์โหลดธีมหรือเทมเพลตเพิ่มเติมจากเว็บไซต์นะคะ ขั้นตอนแรกกดปุ่มไปที่แฟ้ม แล้วกดปุ่มไปที่สร้าง แล้วเลือกการนำเสนอ จากนั้นกดปุ่มไปคลิกเลือกที่ธุรกิจ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบการตลาดหรือแบบแผนภาพรวมผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกไว้นะคะ อย่างตัวอย่างเช่น การนำเสนอภาพรวมของผลิตภัณฑ์ แล้วกดปุ่มดาวน์โหลด ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการโหลดจากเว็บไซต์ office.com นะคะ ทุกๆอย่างในสไลด์คือ Object
ก่อนที่จะศึกษาวิธีการสร้างและตกแต่งสไลด์ด้วย POWERPOINT เราควรทำความรู้จักความหมายของคำ Object อ่านว่า Object กันเสียก่อน Object แปลว่าวัตถุ คือสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในสไลด์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ข้อความ กราฟ ตาราง หรืออื่นๆ ดังนั้นเมื่อผู้อ่านวาดรูปลงในสไลด์ ถือว่าผู้อ่านได้ใส่ Object ประเภทหนึ่งลงไปเรียบร้อยแล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ